สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ จะค่ำแล้วค่ะ มืดเร็วมากป้ากิ๊กไปทำสวนมา เอาต้นกล้ากระหล่ำไปลงถุงดำไว้ค่ะ100 ถุงยังไม่เสร็จเลย100 ต้น เกือบจะค่ำละ รีบกลับมาบ้านมาถ่ายคลิปก่อนนะคะ คลิปวันนี้จะพาปลูกขึ้นฉ่าย ปลูกยังไงคราวที่แล้วเพาะไปแล้วใช่ไหมคะไอ้เที่ยวนี้ปลูกมาดูดินปลูกให้ดีๆ ปลูกยังไงใช้ดินยังไงขึ้นฉ่ายถึงจะโตจะสวยไม่เน่า ส่วนมากคนที่ปลูกกันไปนะ ขึ้นฉ่ายจะเน่า โคนเน่าต้นเน่า สาเหตุมาจากอะไรรู้ไหมคะ มาจากดินค่ะ ดินเนี่ยต้องใส่ใจมากๆหน่อยนะคะ บางคนก็ซื้อดินอย่างแพงอย่างดี แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับดินถูกดินแพงนะคะดินที่เราซื้อมาอาจจะมีส่วนผสมของปุ๋ยคอก มีความเค็ม ก็สามารถที่จะทำให้เขาเน่าได้ โคนเน่า ต้นเน่า รากเน่า เพราะฉะนั้นวันนี้จะปลูกให้ดูค่ะ สวยไหมคะ อันนี้เลี้ยงน้ำเปล่ามานานแล้วเนี่ย ครั้งแรกที่ป้ากิ๊กบอกว่าใส่ปุ๋ย AB ให้เขานิดเดียว แล้วก็ป้ากิ๊กก็เติมน้ำเปล่ามาตลอดเลยค่ะ เพราะว่าจะเอาไว้ลงกระถาง ก็กะว่าจะเอามาเลี้ยงลงดินละส่วนตัวนี้ อันนี้ เพาะในดินค่ะ ก็ให้ดูทำให้ดูแล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่ปลูกในกระถาง ตอนนี้กำลังจะโผล่ออกมาเป็นตอเล็กๆเล็กๆเป็นหนวดเล็กๆค่ะ อันนี้เพาะก่อน เราจะมาย้ายปลูกกันนะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะ โอเค ทำยังไงดีเอ่ย โต๊ะก็มีแค่นี้ ขวาง หมุนไปสักหน่อยคว่ำไหมเนี่ยพ่อ ไม่คว่ำมันเนาะ
ก็เอาลงไปก่อนดิเอากระถางมาปลูก
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เนาะ เอาทีละกระถาง เมื่อกี้เตรียมมา3กระถาง อันดับแรกนะคะ ดินข้างล่าง ก้นกระถางนี่ใส่เปลือกมะพร้าวสับดีๆนะ อย่าให้น้ำขัง
นั่งบิดบิดนะ
อาจจะเน่าจะเปื่อย ใส่เปลือกมะพร้าวสับรองข้างล่างไว้ สักประมาณ1นิ้ว แล้วก็หาดินร่วน หรือว่าดินเก่าอะไรก็ได้ที่เราตากไว้เก็บไว้ใช้แล้ว ถ้าไม่มีดินเก่าเอาดินใหม่ ที่ซื้อมาได้แต่เอาใส่ข้างล่างนะคะ ส่วนที่เราจะไม่สัมผัสกับรากของต้นขึ้นฉ่าย เราใส่ไปครึ่งกระถาง แต่ว่าอย่าเป็นดินเหนียวมากนะ เดี๋ยวระบายน้ำไม่ดีน้ำจะขัง อันนี้ดินร่วนเห็นไหมคะ หยิบขึ้นมาก็ร่วนซุยอย่างนี้ละ เป็นดินเก่าที่ปลูกแล้วก็ตากเก็บไว้ ทั้ง3กระถางเลยค่ะ ป้ากิ๊กเตรียมมา3กระถาง ทีนี้ดินข้างบนนี่แหละค่ะ ส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้ ดินข้างบนก็เป็นดินร่วน แต่ว่าต้องเป็นดินอย่าไปเอาดินทราย อย่าไปเอาดิน อะไรดีอะดินเป็นกรวดเป็นหินไม่เอานะคะ เอาดินร่วนดินดำจริงๆป้ากิ๊กก็ไปคุ้ยเอาในสวน แล้วก็ร่อนด้วยนะคะ ร่อนด้วยตะกร้าห่างๆก็ได้ นะ ให้ออกมาลักษณะนี้ อย่าให้มีหินมีกรวดเนี่ย เป็นดินดำอย่างนี้ละเอียดนะคะ ค่อนข้างละเอียด ผสมปุ๋ยได้ก็คืออย่างเดียวนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกห้ามใส่นะ เดี๋ยวเปื่อยเดี๋ยวเน่า ปุ๋ยอินทรีย์ป้ากิ๊กจะใส่สัก2กำมือ ปุ๋ยตัวนี้ไม่อันตรายกับต้นพืชต้นกล้า เพราะว่าเอาไปเพาะต้นกล้า เพาะเมล็ดผักได้ ดินปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ ป้ากิ๊กเคยเอาผสมดินเพาะผักชีให้ดูแล้วงามทุกกระถาง เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ลงไปนะคะ เติมลงไปให้เกือบเต็มเนี่ย รากเขาจะกินอยู่ส่วนนี้ ก็จะได้ไม่เน่าไม่เปื่อย ปลูกแค่2กระถางเนาะ เวลาก็จำกัดจะค่ำละ วันวันหนึ่งทำงาน เวลาไปเร็วมาก เห็นไหมคะ ร่อนแล้วก็จะไม่มีหินไม่มีกรวดดินก็ละเอียด และเป็นเนื้อดินที่นุ่มด้วยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ นี่นะคะ กระถางหนึ่งจะปลูกตรงนี้นะไอ้ที่ในฟองน้ำนี่ จะปลูกมากปลูกน้อยเราก็ดูเอากันแล้วกัน เยอะเลย นี่นะคะ หลายต้นนะเนี่ย กี่ต้น 6 ต้นค่ะ เริ่มจากตรงกลางก่อนเนาะ เนื่องจากเขาต้นเล็กใส่ไปเลยให้เต็มกระถางเลยเวลาเขาขึ้นมานะคะ จะได้งามฟูเต็มเลยค่ะ พี่ก็จะใส่ตรงที่เราเจาะไว้นี่แหละ เดี๋ยวเลี้ยงสวยๆแล้วจะมาอัปเดตให้ดู ที่จริงว่าจะยกกระถางใหญ่มาให้ดูก็ไม่ได้ยกรีบเกินไปจะค่ำละ ขึ้นฉ่ายยักษ์กระถางใหญ่ของป้ากิ๊กมีเยอะเลย สวยเต็มสวนละ เด็ดกินได้สบายๆเลยค่ะ เด็ดก้านเขากิน ต้มจืด จับฉ่าย ทำข้าวต้ม ใส่ได้หมด กินเป็นผักสดก็ได้นะคะ ช่วยลดความดันด้วยนะ ขึ้นฉ่ายเนี่ย
ผัดปลาช่อนนะ
<laughs> ปลาช่อนผัดขึ้นฉ่ายอย่างอร่อยเลยเนาะระดับภัตตาคารเลย ช่วงทำร้านอาหารป้ากิ๊กก็มีเมนูนะ ปลาช่อนผัดขึ้นฉ่าย ใส่เต้าเจี้ยวสักหน่อยอร่อยมาก โอเค แค่นี้ล่ะ ต้นเขาเล็กอยู่ยังไม่ต้องเอาอะไรมากลบ ให้เขาโตขึ้นอีกหน่อยเราอาจจะใส่แกลบดิบข้างบนนะคะ เก็บความชื้นให้เขา หรือว่าเป็นฟางตัดสั้นๆ หรือว่าใบจามจุรีก็ได้อันนี้ยังเล็กอยู่ เราก็ปลูกไว้แค่นี้ ยังไม่ต้องเอาอะไรไปใส่เขา
ไม่ต้องรดก็ได้ฉ่ำแล้ว ฟองน้ำอีก
อันนี้ฉ่ำละไม่ต้องลด เดี๋ยวจะล้มเนาะ ฉ่ำละฟองน้ำอ่อนปวกเปียก
นี่มันยังไม่ตั้งตัวนะล้ม
ต้นเล็กอยู่ เวลารดน้ำก็ให้หาเอาขวดก็ได้นะคะ เจาะรูสักรูเดียวแล้วค่อยๆบีบหยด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 ไป ถ้าเป็นบัวนี่จะล้มเนี่ย ทีนี้มาดูอันนี้ กระถางนี้ โอ้โห อย่างสวยเลย เอาต้นสูงๆนี่ สวยมาก ใครอยู่ใกล้ๆจะแจกให้ไปปลูกนะเนี่ย สวยจริงๆ เวลาส่งไม่อยากส่งหรอก ไปถึง ปลายทางกลัวเขาเหี่ยวเขาเหลืองเขาเน่าตายเนาะ สงสารต้นกล้า แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆ ให้ไปปลูกเลย ทำหลุมไปละ ดูซิเป็นยังไง ดูรากเขาออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทั้งเบ้าเลย ยังไม่ลึกเลยนะเนี่ย เอาไปให้ลึกๆอีกหน่อย โอเค มือต้องเบาๆประคับประคองหน่อย โอ้เวลาโตขึ้นมานะล้นกระถางเลยนะคะเนี่ย ต้นเล็กก็เล็กไปต้นใหญ่เขาก็จะโตของเขาเองเนาะ ตามธรรมชาติเขาก็จะแข่งกัน ต้นไหนแข็งแรงก็โต ต้นไหนไม่แข็งแรงก็เล็กอยู่ข้างล่างก็ปล่อย นะคะ อันนี้ถอดฝักบัวรด
รถก็ได้เปียกก็ตายอยู่แล้ว
<laughs> ปลูกแล้วก็อยากรดน้ำสักหน่อยค่ะคุณพ่อ คนปลูกผักปลูกเสร็จแล้วก็อยากรดน้ำสักนิดนึง
รถมันเน่ามันหักไปไหน ล้ม
<laughs> ไม่เน่าหรอกขึ้นฉ่ายชอบน้ำ เดี๋ยวก็ระบายก็ซึมไป เพราะอันนี้ปลูกเป็นกระจุก อันนี้โตกว่ารุ่นนี้ นะ ไซส์นี้จะใหญ่กว่าไซส์นี้จะเล็ก
ต้นมันอ่อนแล้วรถล้มหมดเลย
เดี๋ยวเขาก็ตั้งเองพรุ่งนี้เช้า เนาะ ตั้งไว้ตรงนี้แหละ พอหมอกลงตอนดึกๆก็จะสดชื่นนะคะ
น้ำ ฉ่ำเลย
น้ำเดี๋ยวเขาก็ไหลไปเอง เพราะดินของเราระบายน้ำได้ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว เนาะ เนี่ย ถ้าใครมีไม้ นะคะ ถ้าดินใครไม่ระบายแล้วก็เสียบไป เพราะว่าเนื้อดินจะแน่นหน่อย ดินร่อนละเอียด โอเค อากาศก็เข้าได้ เป็นไงคะ อันนี้จะปลูกไหวไหมเนี่ย ป้ากิ๊กว่าจะเอาไปลองลงน้ำลงลังโฟมดูอย่างเงี้ย เอาไปเจาะลังโฟมแล้วก็เอาหย่อนลงไปลังละ2ต้น เนาะ ปลูกด้วยน้ำ ฮิวมัส เอาฮิวมัสแช่น้ำแล้วก็เอามาใส่ให้เขากิน เลี้ยงน้ำเปล่ากับฮิวมัสแค่นั้นแหละ ดูซิว่าจะโตอยู่ได้นานไหม เยอะแยะเลยค่ะ นี่จะปลูกไหวไหมเนี่ย ป้ากิ๊กก็ยังมองอยู่เนี่ย ยังท้อแท้อยู่ว่าหว่านทำไมทำเพาะทำไมมากมายก่ายกองเนี่ย จะไปแจกใครปลูก
ก็เห็นหยิบแต่ละทีโอ้โหเทออกมา
<laughs> เยอะแยะเลย ยังมีอีกนะ รุ่นนี้ที่เอาใส่ กระถางอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อยู่ข้างบ้านค่ะ 6 กระถางรุ่นนี้นะคะ ก็คิดดูแล้วกันว่าป้ากิ๊กจะไปไว้ที่ไหน <laughs> โอเคค่ะ ใครอยากจะเพาะ
ก็มืดแล้ว
วิธีเพาะก็บอกไปแล้ว นะคะ วิธีเพาะก็บอกไปแล้วว่าเพาะอย่างนี้ อย่างนี้ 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 เนาะ แล้วก็อันนี้วิธีปลูกก็ทำให้ดูแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าจับมือปลูกแล้วนะ ถ้าปลูกยังไม่ได้ ก็ต้องปลูกซ้ำแล้วซ้ำอีกเอาจนเก่งนะคะ ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้เนาะ ไม่มีอะไรจะเกินความสามารถของคนไปได้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ มืดค่ำแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ